สวัสดีทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บรบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ 45 นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหา ก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้ว ไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับชาวราศีมังกรที่มีคู่แล้วนะคะ ประจำเดือนมกราคมค่ะ พศ 2564 มาดูกันว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะเอามาดูกันชาวราศีมังกรคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ มาดูกันว่าความรักของคนมีคู่แล้ว ในเดือนมกราคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีมังกรคะไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็นไพ่4เหรียญแปลว่าคุณจะพบเจอกับความรู้สึกที่อยากถอยกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองไม่รู้ว่าใครจะเป็นแบบนี้นะคะ คือในใจจะถอยกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองเหมือนเริ่ม save ตัวเองเริ่ม save ความรู้สึกของตัวเองในเดือนมกราคมนะแต่ว่าไพ่บทสรุปเป็นไพ่10เหรียญแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วเนี่ยทุกอย่างยังมั่นคงอยู่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นมาก ยากที่ใครจะเข้ามาแทรกตรงกลางได้10เหรียญคือในเรื่องความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักถือว่าดีมากๆคุณกับเขาค่อนข้างมั่นคงต่อกันนะคะแต่ว่าไพ่ตัวตนค่ะไพ่ในตำแหน่งของตัวตนในเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้เป็นไพ่ The Devil และมีไพ่สภาพแวดล้อมใกล้ชิดติดตัวเป็นไพ่5ไม้เท้าซึ่งแปลว่าความขัดแย้งและมีไพ่สภาพแวดล้อม3ดาบทิ่มลงบนหัวใจคือเสียใจจากการกระทำของคนรักเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมกันแล้ว3ใบเรียงแบบนี้ มันแปลว่าสิ่งที่คุณจะพบเจอก็คือว่าคุณรู้สึก ผิดใจกันเรื่องของการหึงหวงมือที่3เรื่องที่รู้สึกว่ามันน่าจะมีเรื่องผิดศีลธรรมอยู่ในนี้ คุณก็เลยรู้สึกเสียใจเกี่ยวกับการกระทำของคนรักเหมือนมีดเอามากรีดที่กลางใจเลย เรียกง่ายๆว่าหึงหวง คิดว่าอีกฝ่ายนึงน่าจะมีคนอื่นอย่างแน่นอน คิดว่าน่าจะมีเรื่องชู้สาวหรือว่าเรื่องที่ไม่ดีแน่ๆเลย มันจึงทำให้เกิดความขัดแย้งกันชนิดแบบรุนแรง แต่แท้จริงแล้วความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนยังเป็น10เหรียญซึ่งมั่นคงและเหนียวแน่นมากๆ แต่ด้วยเหตุการณ์นั้นนั่นแหละมันทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรืออาจจะทั้งสองฝ่ายถอยกลับมารักตัวเอง นี่คือสิ่งที่คุณอาจจะต้องพบเจอในเดือนมกราคมนะคะ ชาวราศีมังกรนี่เป็นภาพรวมความรักละ ต่อไปมาดูกันว่าแล้วคู่ของชาวราศีมังกรล่ะเขารู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรเกี่ยวกับความรัก ไพ่ตัวตนของเขานะเป็นไพ่เดี๋ยวจะ10เดือนนี้เขาคิดเยอะเหมือนกัน แต่ว่าคิดในเชิงเหตุผล ยุติธรรม เขาคิดแบบความยุติธรรม เขาคิดแบบเป็นกลาง เขาคิดแบบที่มันควรจะเป็น แล้วเขาก็ตัดสินใจทำอะไรแบบที่ไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ นี่คือคู่ของคุณ และที่สำคัญไพ่ที่อยู่ข้างๆยังเป็นไพ่แห่งความซื่อสัตย์ ไพ่ที่จริงใจต่อความรักด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็อยู่ในกรอบอยู่ในศีลธรรม แต่ว่าไพ่ที่เขาได้อีกอย่างนึงก็คือไพ่ห้าดาบ ซึ่งมันแปลว่าการดูหมิ่นเหยียดหยามหรือถูกดูถูก ซึ่งไม่รู้ว่าเขารู้สึกว่าเขาถูกดูถูกหรือว่าเขาไปดูถูกใครนะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาถูกเหยียดหยามและถูกดูถูกอยู่ แต่ว่าไพ่บทสรุปของเขาน่ะ มันเป็นลักษณะของไพ่Knight of Cups ซึ่งแปลว่าการหว่านเสน่ห์ การมีเสน่ห์ การโปรยเสน่ห์ การเป็นหนุ่มเจ้าสำอาง เป็นผู้หญิงช่างโปรยอะไรแบบนี้ และไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็น The Magician เพราะว่าเขาเป็นคนพูดจาอ่อนหวาน พูดจาไพเราะไปทั่ว กับเราเขาก็ไพเราะ กับคนอื่นเขาก็ไพเราะ เพราะว่ามันจับคู่กันนี่ เขาไม่ได้ไพเราะกับเราแค่คนเดียว เขาไพเราะกับคนอื่นด้วย ซึ่งนั่นแหละอาจจะเป็นต้นเหตุนะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึก สิ่งที่เขาเป็นในช่วงเดือนมกราคมคู่ของคุณมีลักษณะเป็นแบบนี้ แต่ว่าที่สำคัญแม้เขาจะดูเหมือนโปรยเสน่ห์แค่ไหน พูดจาดีหวานกับทุกคนโดยที่เราไม่ต้องการแค่ไหนนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขายังซื่อสัตย์แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนถูกดูถูกในบางเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องหึงหวงนะ ถ้าดูจากตอนนี้ในไพ่ชุดนี้ ดูแล้วเขาไม่น่ามีคนอื่น แต่นี่เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ ไม่น่ามีคนอื่น แต่ว่าลักษณะของเขาอาจจะไปตรงกับความเจ้าชู้เท่านั้นเองในช่วงเดือนนี้นะคะ งั้นมาดูกันต่อว่าชาวราศีมังกรล่ะ คิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรัก ชาวราศีมังกรนะ รู้สึก เก็บความเสียใจเอาไว้กับตัวเองเศร้าจมดิ่งอยู่กับความทุกข์ความรักความทุกข์ที่เกี่ยวกับความรักเก็บไว้ในใจทั้งหมดเลยเก็บมันไว้ในใจไม่ได้ปรึกษาใครมากมายอะไรนักเศร้าอยู่ในใจตลอดเวลาและถอยกลับมารักตัวเอง ชาวราศีมังกรนั่นเองนะจากไพ่ชุดแรกน่าจะเป็นชาวราศีมังกรนี่แหละที่ถอยกลับมารักตัวเองรู้สึกอยากเดินหนีไปรู้สึกอยากทิ้งความรักครั้งนี้ไปรักมากแต่ก็อยากจะทิ้งไม่ไหวแล้วจะไปแล้วนะอะไรแบบนี้ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรรู้สึกเศร้ามากๆเสียใจมากๆจนถอยกลับมารักตัวเองและคุณเองก็รู้สึกเริ่มคิดว่าเอ๊ะหรือว่าฉันจะเป็นโสดดี นี่คือความคิดของชาวราศีมังกรเริ่มคิดว่าถ้าเป็นโสดน่าจะดีกว่านี้ไหม ชาวราศีมังกรเป็นแบบนี้ในช่วงนี้อยากจะบอกว่าถ้าดูไพ่3ชุดเนี่ยที่เปิดมามันมีปัญหากันเรื่องชู้สาวขัดแย้งกันเสียใจกันเรื่องที่ระแวงเกี่ยวกับความรักเรื่องเกี่ยวกับ The Devil คือเรื่องผิดศีลธรรมซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นแค่ลักษณะบุคลิกที่ช่วงนี้เขาโปรยเสน่ห์และพูดจาเพราะ กับคนอื่นบ่อยแต่จริงๆแล้วในใจเขาเนี่ยเขายังซื่อสัตย์อยู่เลยนะคะชาวราศีมังกรอย่าเพิ่งร้อนใจ อย่าเพิ่งร้อนใจบอกเลยว่าอย่าเพิ่งร้อนใจถ้าเท่าที่ดูเนี่ยเขาแค่โปรยเสน่ห์เจ้าสำอางเฉยๆแล้วก็พูดเพราะเฉยๆยังไม่ได้มีอะไรนะคะโอเคงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าอย่างไรสำหรับชาวราศีมังกรเกี่ยวกับความรักค่ะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า คุณควรจะทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักเนาะคุณอยากจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้มันเด็ดขาดคุณต้องการความเด็ดขาดคุณแน่วแน่เด็ดเดี่ยวจะแก้ปัญหาให้ได้คุณคิดมากคิดหนักมากๆในความรักครั้งนี้คุณคิดมากคิดหนักแต่เชื่อไหมว่าทุกอย่างมันจะกลับกลายเป็นดีได้ และมันยังไปต่อกันได้อีก มันยังไปต่อกันได้อีกเรื่อยๆเพียงแต่ คุณแค่หันมาเอาอกเอาใจดูแลซึ่งกันและกันใส่ใจกันและกันแค่นั้นเองไพ่บอกแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมากเป็นปัญหาที่จิตใจแค่นั้นเองนะคะระแวงมากเกินไปหรือเปล่าชาวราศีมังกรหยุดระแวงก่อนนะใจเย็นๆโอเคขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณค่ะ